เงินมาทำบุญก็
ค่ะ
แต่ก็แม่แม่เขาก็เราชอบกัน ก็มาสองวันนี้ที่
ค่ะค่ะ
ลูกจะลงเลือกตั้งนะก็ยังบอกให้ เจ๊แล้วก็ช่วย <laughs> นั่งให้ลูกด้วยนะ ให้ลูกเป็นผลสำเร็จด้วยที่นายก
อ๋อนายกอบตเหรอคะที่ได้นะ
อบต ไซมูลไซมูล
ค่ะค่ะ คุณวิภาบอกนี่อาจารย์น้าติ๋มโทรมาบอกว่า ลูกชายน้าติ๋มได้ด้วยแหละแหมเขาบอกแหมคำอวยพรของอาจารย์บอก ไม่ได้ได้เพราะคำอวยพรของอาจารย์หรอก
ก็มีส่วนนะ
<laughs> เขาต้องพยายามของเขามา
อืมใช่
หาเสียงมาแล้วก็
ใช่
ต้องบุญของเขา
ใช่ใช่
อันนี้อาจจะเป็นกำลังใจนิดๆหน่อยๆ
ใช่นะ
ค่ะแต่ก็ก็
อืม
อธิษฐานจิตถ้าขอให้สำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ ก็ ยังไงก็ต้องขอฝากขอบคุณอาจารย์ด้วยที่มีส่วน <laughs> ร่วมด้วยให้ลูกชายได้นะ
โอ้ ขออนุโมทนาและยินดีนะคะนี่
ค่ะ ค่ะค่ะน้ำก็ขอบคุณอ่า
นี่ นี่เป็นบุญของ
อ่า
เป็นบุญของเจ๊ติ๋มด้วยที่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะที่ที่ฝากปัจจัยมาทำบุญหมื่นหนึ่งเนี่ยถือว่าเราไม่เคยเห็นหน้ากันเลยแต่มีศรัทธาแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า
คือบุญเนี่ยจะเกิดต่อเมื่อมีศรัทธานะคะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ศรัทธาทำสิบล้านอานิสงส์ก็ไม่เกิด
ใช่เรื่องจริง
แล้ว เนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเสียง <laughs> ซื้อบุญ
ซื้อบุญซื้อบุญ
ซื้อบุญอันนี้เป็นใบประกาศ
อ่า
เกียรติคุณแล้วก็ใบโมทนาบุญนะคะให้อานิสงส์อันเนี้ย
อ่า
มีทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติต่อไปถ้าเกิดอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วก็อันนี้ให้ไปใช้นะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นบอดี้โลชั่นที่เสริมพลังพีระมิด
อ่า
ซึ่งพลังพีระมิดเนี่ยเป็นพลังที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเชื่อศรัทธา เป็นอะไรได้ผลหมด ได้ผลแบบชนิดที่ที่รักษามาสิบล้านร้อยล้านไม่หายก็จะมาหายเพราะไอ้ที่ที่ได้ไปฟรีเนี่ย <laughs> นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขออนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ
ทาเอาลูกเนี่ยหนูทายัง
กินหวาน ทาแล้ว
ตะขาบกัดเหรอไหนดูซิลูก
ครับที่ไหมครับ
ครับดิ ครับ
โหมันมีพิษอยู่ในนี้มันแข็ง เนี่ยคือแบบ
แต่ฉันไปฉีด
นานเลยแล้วกัดนาน
พิษเนี่ย
ไปฉีดยาถอนพิษนะเนี่ย
เลยแล้ว กัดแล้วอ้วกเขาอ้วก
ไม่หายหรอก
อ้วกอ้วกอื
อ้วกจนไม่รู้อ้วก
เพราะแพ้
ม
ไง
นี่ไม่ต้องไม่ไม่
เดี๋ยววันนี้หนูจะหายนะลูกนะ
ไม่ต้องครึ่งเดือนเลยต้องต้องกัด
เดี๋ยวจากนี้ไปแล้วแต่ต้องมาเล่านะ ทุกคนต้องมาไม่ต้องมามาเล่าในรายการทีวีว่า ใช้สิ่งนี้แล้วหาย เพราะถ้าไม่เล่ากลับไปเป็นอีก
อ๋อ
หนูเชื่อว่าหนูจะหายนะลูก
ถ้าไม่ได้มา ถ้าไม่มาก็โทรศัพท์มาเล่าได้ไหม
นะ ไม่ได้
ถ้าตัวเองไม่ได้ไม่ได้ต้องมาที่
เบื้องบนนี่แปลกต้องหายแล้วต้องกตัญญูค่ะโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างขอให้หายนับจากนี้เป็นต้นไปจิตหลุดพ้นมีดวงตาเห็นธรรมทุกคน นะคะน้ำที่จะดื่มต่อไปนี้ก็ให้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไปบำบัดความทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายสาธุ ค่ะดื่มได้ทานได้เลย เดี๋ยวนี้ฝากไปอ่านแล้วก็ให้ถ่ายเอกสารต่อเป็นธรรมทานให้ทั่วๆ เป็นยังไง
ไป
เป็นลม
เออไม่เป็นไร
ขอน้ำมโนธาตุ
ไปอ้วกงุ้มไปอ้วกงุ้มไปอ้วกงุ้ม
ไปไปไปโอ้หัน
หันนู้นหันนู้นไปไปไกลๆ
เนี่ยตรงนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอก
จับประคองไปทีนะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ เนี่ยนั่งนั่ง
ว่าเขาเป็นตอนนี้ก็ยก
ตอนนี้เป็นยังไงลูกออย
เป็นไงบอกเขา
อาการเป็นยังไงลูก
ต้องชั่วดีขึ้นยัง
แล้วพอดื่มน้ำเข้าไปมันเป็นยังไง
พอเดินน้ำ
มันจะอ้วกมันจะอ้วก เมื่อกี้กินฟ้าทลายโจรได้ป่ะคะ
คุณวิภา
สาวเสื้อแดงนี่แหละคุณวิภา ใครสร้างคะ
ก็มี
มีแม่
มีแม่
มีพี่
มี แล้วก็หนู สองคนค่ะ
คุณหมูคุณวิภาสร้างกี่องค์คะ
ค่ะ หนึ่งองค์หมื่นสามพันเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งองค์
หนึ่งองค์มันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ
ค่ะ
ครับที่เหลือก็
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แต่อันนี้แถมโอ้โห
ทำบุญด้วยครับ
ค่ะ
นี่จะรวยแบบ
แถมเยอะมาก
เหมือนนางวิสาขา
แล้วก็ แล้วก็มีไม้มีเหล็กมีวงกบประตู
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์
วงกบหน้าต่าง
โอ้โหค่ะ
ถ่าย
เอาขนมาครับ
อันนี้ว่าให้แฟนรายการดูว่าถ้า
ถ้าไม้เมยก็เอามา
ใครจะต้องการ
ค่ะ
ไว้ใช้
บริจาคส่วนนี้ก็ได้
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะบุญที่ที่ทำเกินกว่าที่กำหนดที่ตั้งใจเนี่ยก็เหมือนนางวิสาขาพอได้รับอะไรเนี่ยจะได้รับมากกว่าที่วางแผนไว้เสมอนะคะขอให้บุญนี้ส่งผล มีมากอยู่แล้วก็ให้มีมากเป็นทวีคูณนะคะ
นี่น้องเขาเป็นอะไรมาครับเนี่ย
ตะขาบกัดค่ะ
ตะขาบกัดจะอยู่เฉยๆนิดนึงครับ ตะขาบกัดแล้วตอนก่อนที่จะมานี่เป็นไงฮะ
ก็เป็นไต
เป็นไตบวม
ก้อนอะ
หนูไปเดินไปหลังรถแล้วหนูก็ไปขับแล้วมันก็ เป็นแต่เล็กๆ
ค่ะเป็นไตเล็กๆก็เมื่อกี้ที่ทาให้เขานะแข็งปังเลย
ทีแรกเป็นไตก้อนไปเลย จริงๆหนูยัง ไม่น่าเชื่อเลยอะ
เห็นไหม อ่ะถ้าหนูหายแล้วหนูต้องมาเล่าแม่บอกว่าโทรมาเล่าได้ไหมอาจารย์บอกไม่ได้ต้องเล่า
ตะขาบกัดก็เป็นครึ่งเดือนแล้วอะไม่หาย
ค่ะ
ไปฉีดยามาแล้วก็แบบก็ยังเป็นไตอยู่
ค่ะ
แดงเป็นก้อนเลยก็ไม่หายพอมาให้อาจารย์ทานแล้วก็หายแบบยุบไปเลยเมื่อกี้นี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะแล้วเขาเป็นคนชอบทำบุญด้วย
นะคะ อ่า บอกให้หายหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวหนูเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็หายหมดเลย
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยังลูก
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะเก็บไว้ปิดไว้ดีๆนะลูกนะเวลาเป็นอะไรหนูใช้เลยไม่ว่าอะไรกัด แพ้สิ่งนี้หมดนะลูกนะ ไปไปทำนั่นต่อเดี๋ยวหนูก็หายนะลูกนะ อาจารย์บอกว่าหายต้องหาย <laughs> ป่ะเดี๋ยวพวกเราไปเลื่อยกิ่งไม้เอาพลัง ค่ะเชิญค่ะคนนี้เขาช่วยบริจาคไอ้ที่ใส่สบู่ในห้องน้ำหกห้อง
ต่อไปแล้วหายโรคหายภัย
ค่ะ
ให้โรคหายภัยเถอะ
ต้องเชื่อด้วยนะถ้าไม่เชื่อก็ไม่หายแปลกนะ
อ๋อกองไม้
กองไม้เนี่ยค่ะไปดึงกิ่งไม้มาตรงเนี้ยค่ะได้คนละกิ่งก็ได้ สำเร็จไหมดูดิ อ่าชัยโย <laughs> เคยทำหรือเปล่าแบบนี้
เลือดดัน เลือดออกเลย
แล้วยังไงพอเริ่มเข้าพิธี พอเขาเริ่มสวดกัน
ก็ยังตอนนี้มันก็ไม่เป็นหนักเวลาสวดก็หนักเลยมันก็ใจมันมันท่องไม่ได้
พอตอนเขาสวดกันท่องไม่ได้เลย แล้วตอนนี้อาการมันเป็นยังไง
หายแล้ว
หายเลย
มือจะพูดขอให้ลูกได้มาที่นี่เถอะ
ค่ะ
ยกมือมาตั้งแต่ ตั้งแต่คืนตั้งแต่วานลูกได้มาถึงที่นี่เนี่ย
ค่ะ ถ้าอธิษฐานได้มาค่ะ
ลูกอยากมา จ้ะลูกอยากมาที่นี่
ค่ะ
ลูกอยากหายโรค
หนูต้องเล่านะลูกถ้าหนูไม่เล่าไม่ได้ เบื้องบนช่วยใครก็แล้วแต่ที่บอกคนนี้หนูรับปากไหมว่าถ้าหนูหายหนูจะเล่าถ้ารับปากก็เกิดปาฏิหาริย์แบบนี้แต่ถ้าไม่รับปากหรือโทรมาได้ไหมอะไรท่านไม่ช่วยบอกแล้วไงว่า อาจารย์นะไม่ได้ช่วยนะแต่อาจารย์รู้ว่ามีสิ่งที่ในนี้พลังศักดิ์สิทธิ์เยอะมากที่ช่วยคนใครที่เข้ามาช่วยงานใครที่เข้ามาแล้วสุจริตใจนะจะเจอปาฏิหาริย์นี่จิตเขาบริสุทธิ์ด้วยไงลุงถมหลุมมะยาง ยังใส่ตังได้นะ ทำไมคนนี้ถึงต้องเป็นคนสร้างคะ
เอางูมาพันคอดูนะ
ค่ะ
เออนี่เลี้ยวก็ถือกระทาเขาอันหนึ่งนะ
จะเหมือนใคร
นั่นหลังก็ได้คำตอบว่า <laughs> ทำไมเองถึงจะต้องมาสร้าง
เหมือนจริงๆซะด้วยนะ
คิดสะกอนกูว่าจักตะจะวางกันยังไงพังจะเป็นยังไงกูโยกูโยกูโยกูกูกะตะกะตะ
ต้องให้เบื้องบนช่วยวาง
เออก็เองนั่นละ กูกะตะรีบเขาสิเอาเก้าสิบเก้าองค์นี่ให้เสร็จซะก่อน
เสด็จพ่อต้องช่วยด้วยสิ
อืมไม่ช่วยแล้วข้าจะมาแล้ววะ เออ เออ
เอ็งนี่ถามแปลกๆ
ใคร เออข้าจะมานั่งให้เมื่อยทำไมวะกูโยโกกะเจียปะ
ช่วยมาหลายชาติแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดองค์มันก็ช่วย ท่านได้บางส่วนนะประคองให้ตืออยู่ต่อไป กูว่าจะกระตะแต่ไม่ขาดไม่หายขาด
ไม่เหมือนเก้าสิบเก้า
เออ ก็ต้องเร่งทำให้ครบเก้าสิบเก้าเออเขามาพิสูจน์ฝีมือละเว้ยเจ้าวะจักตะ ว่าไอ้เจ้าหญิงมันจะดีแต่แต่งตัวเฉิดฉายทำสวยอย่างเดียวหรือมีฝีมือด้วย
ให้มาคล้องไม่ถึงห้านาทีผมเดินออกจากบ้านผมก็คุยให้แฟนมันบอกนี่ไอ้ที่ปวดปวดหายไปละ แฟนถามเวอร์หรือเปล่าบอกจริงๆผมก็เดินสะบัดไปสะบัดมาจนบัดนี้ผมไอ้เรื่องปวดปวดหายไปหมดแล้ว
เนี่ย
นี่ครับที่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 อาจารย์ที่อาจารย์ให้มาเอามาคล้อง
แล้วมันไม่มีด้วยไงก็ไปเอาไอ้ที่แขวนไว้ที่ก๊อกน้ำที่บ้านสวนน่ะ
กลับไปที่บ้านนะถึงจะ
เดินกลับไปที่สวนแล้วเอาไอ้นี่ให้คุณหมูถึงได้เล่าให้ฟังว่าตอนผมอยู่โต๊ะอาหารผมปวดมาก
ปวดปวดมากครับหลังจากหลังจากนั้นแล้วก็ที่อาจารย์ให้ผมกลับไปนั่งสมาธิ ตั้งแต่วันนั้นผมก็นั่งปฏิบัติมาตลอด
ค่ะ
ครับแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ไม่ปวดเลยเหรอ
ไม่ไม่ปวดตอนนี้ไม่ปวดตอนนี้ผมผมกำลังกำลังไอ้ที่ว่าด้านหลังผมนะฮะ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย
ค่ะ
อาการที่ชามาเป็นประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยตอนนี้อาการก็เริ่มชาน้อยลงน้อยลง
ค่ะ
ก็แฟนก็เอาโลชั่นทาให้ด้วยนะ
ค่ะ
สิ่งในมหัศจรรย์ในโลกยังมีอยู่ ที่เราไม่ที่เราไม่รู้ยังมีที่เราไม่เห็นอย่างมาก